Have Fun with Thai สนุกสนานกับภาษาไทย
Good morning everyone. Welcome to Have Fun with Thai. สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการสนุกสนานกับภาษาไทย Have Fun with Thai ดิฉันสุวรรณีทองรอด อาจารย์จากหน่วยการสอนภาษาไทยสำหรับชาวต่างชาติ คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร วันนี้รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ I am สุวรรณีทองรอด from Center of Thai for Foreigners, Faculty of Humanities, นเรศวร University โดยท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ สามารถรับฟังรายการ Have Fun with Thai สนุกสนานกับภาษาไทยได้ทุกเช้าวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 9:30 น.จนถึงเวลา 10 น.โดยประมาณค่ะ โดยท่านผู้ฟังนะคะมีช่องทางรับฟังได้จากสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวร 107.25 MHz หรือจะรับฟังออนไลน์ NURADIO นเรศวรได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ภาษาไทยกันในตอนที่ 41 ในเรื่องของสภาพอากาศของไทย Today is topic episode 41 Talking about Weather in Thai เราจะมาเรียนรู้ประโยคแล้วก็คำศัพท์นะคะที่พูดถึงสภาพอากาศทั้งภาษาไทยแล้วก็ในภาษาอังกฤษนะคะ ในตอนนี้เนี่ยประเทศไทยของเรานะคะก็ได้ก้าวเข้าสู่ปลายฝนต้นหนาวนะคะ คนไทยจะมีคำพูดที่ว่าปลายฝนต้นหนาว นั่นหมายความว่าเป็นช่วงปลายของฤดูฝน และกำลังก้าวเข้าสู่ฤดูหนาวนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคม ดังนั้นเนี่ยเนื่องด้วยสภาพอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลง บางทีก็มีฝนตกใช่ไหมคะ ก็จึงอาจจะทำให้เป็นอุปสรรคในการทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทาง การมาทำงาน หรือการไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง การออกกำลังกาย ทั้งนี้เนี่ยหากเรามีเพื่อนร่วมงาน หรือเรามีเจ้านายที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยเราก็อาจจะคุยกับเขาด้วยประโยคที่สนทนาด้วยภาษาอังกฤษนะคะ ยังไงก็ตามเนี่ยเพื่อให้เข้าใจทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ เราก็จึงมีรูปแบบของประโยคที่เราจะใช้บรรยายสภาพอากาศให้ทุกท่านเนี่ยได้นำเอาไปใช้กันนะคะ วันนี้เราลองมาดูกันซิว่าเมื่อเราจะพูดคุยเรื่องของสภาพอากาศ เราจะคุยด้วยการใช้ประโยคอย่างไรบ้างนะคะ เราลองมาดูข้อที่1นะคะ เมื่อเราจะพูดถึงวันที่มีอากาศร้อนหรือสภาพอากาศร้อนนะคะ เราก็จะมีประโยคที่ใช้พูดกันว่า It's really sunny today. It's really sunny today. ในภาษาไทยก็หมายความว่าวันนี้แดดแรงจริงๆ วันนี้แดดแรงจริงๆ ประโยคต่อมานะคะ The sun is so bright. The sun is so bright. ตรงนี้เนี่ยในภาษาไทยหมายความว่าวันนี้แดดแรง วันนี้แดดแรงนะคะ ลองดูประโยคต่อมานะคะ There's a mix of sun and cloud today. There's a mix of sun and clouds today. แปลเป็นภาษาไทยก็คือวันนี้มีแดดผสมกับมีเมฆนะคะ มีแดดก็คือ sun ใช่ไหมคะ แล้วก็มีเมฆก็คือ and clouds today นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นแดดแต่ก็มีเมฆด้วยเช่นกัน ดูประโยคต่อไปนะคะ It's really sunny out. It's really sunny out. Make sure you put on some sunscreen. Make sure you put on some sunscreen. ในภาษาไทยก็หมายความว่าข้างนอกแดดแรงมากๆ คุณควรสวมใส่สิ่งที่จะช่วยปกป้องและก็กันแดดนะ ข้างนอกแดดแรงมาก คุณควรจะสวมใส่สิ่งที่ช่วยป้องกันหรือว่ากันแดดนะคะ อันนี้ก็คือในภาษาไทย ส่วนคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็จะมีอย่างเช่นคำว่า stifling นะคะ stifling ตรงนี้ก็หมายความว่าร้อน ร้อน รู้สึกไม่สบายตัว หายใจหอบนะคะ อีกคำหนึ่งนะคะ humid humid นะคะ ตรงนี้ก็หมายความว่าอากาศร้อนชื้น อากาศร้อนชื้นนะคะ มีอีกคำหนึ่งนะคะ scorching scorching ตรงนี้ก็หมายความว่าอากาศร้อนมากๆ อากาศร้อนมากๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นใช้คำว่า scorching เนี่ยใช้ในความหมายเชิงบวกนะคะ แต่ถ้าเป็นคำว่า boiling boiling นะคะ boil ที่แปลว่าต้มนะคะ อันนี้ก็หมายความว่าอากาศร้อนมากๆ ร้อนจนจะเดือดนะคะ อันนี้ใช้ในความหมายเชิงลบนะคะ อีกคำหนึ่งนะคะก็คือคำว่า heat wave นะคะ heat wave อันนี้ก็หมายความว่าคลื่นความร้อนนะคะ เราคงเคยได้ยินคำว่าคลื่นความร้อนนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ที่มีอยู่ทั่วโลกนะคะ ต่อไปนะคะ ในข้อที่ 2สำหรับวันที่มีเมฆสำหรับวันที่มีเมฆนะคะ เราลองมาดูประโยคแรก It's really cloudy out there. I wonder if it will rain today.
It's really cloudy out there. I wonder if it will rain today. ตรงนี้เนี่ยในภาษาไทยแล้วก็หมายความว่าตอนนี้เนี่ยมีเมฆมาก ฉันกำลังคิดอยู่ว่าวันนี้จะมีฝนไหมนะ ตอนนี้มีเมฆมาก ฉันกำลังคิดอยู่ว่าวันนี้จะมีฝนไหมนะ อันนี้หมายถึงใช้ในโอกาสที่สภาพอากาศมีเมฆนะคะ อีกประโยคหนึ่งนะคะ It's pretty cloudy outside. It's pretty cloudy outside. I better take an umbrella. I better take an umbrella. ตรงนี้ก็หมายความว่า ตอนนี้ข้างนอกมีเมฆ ฉันคิดว่าฉันควรจะเอาร่มไปด้วย ตอนนี้ข้างนอกมีเมฆ ฉันคิดว่าฉันควรเอาร่มไปด้วย คือบางทีเมื่อเราเห็นเมฆเยอะๆ ก็พอจะคาดเดานะคะ หรืออนุมานได้ว่าอาจจะมีฝนก็ได้ เพื่อความไม่ประมาทก็เตรียมพกร่มไปด้วยนะคะ อีกประโยคนึงนะคะ It's been cloudy for a week now. It's been cloudy for a week now. I need some sun. I need some sun. ตรงนี้ก็หมายความว่าสัปดาห์นี้เนี่ยมีเมฆมาทั้งสัปดาห์เลย ฉันต้องการแสงแดดนะคะ สัปดาห์นี้มีเมฆมาทั้งสัปดาห์เลย ฉันต้องการแสงแดดนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นช่วงฤดูที่ เหมือนกับปลายฝนต้นหนาวนะคะ ก่อนที่ฝนจะตกก็จะมีเมฆมากนะคะ เราก็จะใช้รูปประโยคสำหรับวันที่มีเมฆนะคะ ตามที่ได้กล่าวไป อีกข้อหนึ่งนะคะ อีกข้อหนึ่ง ข้อ 3 สำหรับวันที่มีฝนนะคะสำหรับวันที่มีฝนตกนะคะ เราก็จะมีประโยคที่ใช้ว่า It's raining out. You need an umbrella. It's raining out. You need an umbrella. ข้างนอกมีฝนตกนะ คุณควรต้องเอาร่มไปด้วยนะคะ อีกประโยคนึงนะคะ It's raining pretty hard out there. It's raining pretty hard out there. ด้านนอกฝนตกค่อนข้างหนัก ด้านนอกฝนตกค่อนข้างหนัก ประโยคต่อไปนะคะ A big storm is expected this afternoon. A big storm is expected this afternoon. วันนี้ตอนช่วงบ่ายคาดว่าน่าจะมีพายุเกิดขึ้น วันนี้ตอนช่วงบ่ายคาดว่าจะมีพายุเกิดขึ้นนะคะ พายุนะคะ A big storm นะคะ ประโยคต่อมานะคะ It's so gloomy and depressing outside. It's so gloomy and depressing outside. แปลได้ว่าด้านนอกบรรยากาศดูมืดมัว แล้วก็น่าหดหู่นะคะ ด้านนอกบรรยากาศดูมืดมัวนะคะ gloomy แล้วก็ดูน่าหดหู่ depressing นะคะ อีกประโยคนึงนะคะ It's not raining too hard. It's just drizzling out.
It's not rainy too hard, it's just drizzling out. ตรงนี้เนี่ยแปลความได้ว่าฝนตกไม่หนักมากนะคะ มีฝนเล็กน้อย ฝนตกไม่ค่อยหนักมาก มีฝนเล็กน้อยนะคะ อีกประโยคนึงนะคะ เผื่อว่าเราจะต้องใช้ เพื่อจะบอกสำหรับ เตือนนะคะ หรือพูดด้วยความเป็นห่วงนะคะ ประโยคที่ว่า Bring an umbrella just in case since it will be raining on and off today. Bring an umbrella just in case since it will be raining on and off today. ตรงนี้เนี่ยหมายความว่า เอาร่มพกติดตัวไปด้วยนะ เนื่องจากวันนี้เนี่ยฝนเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดนะคะ ก็พูดด้วยความเป็นห่วงนะคะ เราก็สามารถใช้ประโยคแบบนี้ได้ค่ะ สำหรับคำศัพท์นะคะที่เกี่ยวข้องกับเมื่อเราต้องพูดถึงวันที่มีฝนนะคะ หรือคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับฟ้าฝนนะคะ ก็จะมีคำว่า isolate rain or showers isolate rain or showers ตรงนี้เนี่ยภาษาไทยแปลได้ว่าฝนกระจายเป็นบางแห่งนะคะ ฝนกระจายเป็นบางแห่ง อีกคำหนึ่งนะคะ occasional showers occasional showers ตรงนี้เนี่ยภาษาไทยเราพูดว่าฝนตกเป็นครั้งคราวนะคะ ฝนตกเป็นครั้งคราว อีกคำศัพท์หนึ่งนะคะ overcast overcast นะคะ overcast ตรงนี้แปลว่าเมฆปกคลุมเต็มท้องฟ้า เมฆปกคลุมเต็มท้องฟ้านะคะ มีคำศัพท์ที่จะต้องพูดถึงอีกนะคะ ก็อย่างเช่นคำว่า scattered showers scattered showers ตรงนี้ในภาษาไทยเราพูดว่าฝนตกเป็นแห่งๆ ฝนตกเป็นแห่งๆนะคะ คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องเมื่อเราจะพูดถึงฝนที่ตกหนักมากนะคะ เราก็จะมีภาษาอังกฤษที่พูดว่า thundery showers thundery showers ซึ่งภาษาไทยเราใช้คำว่าฝนฟ้าคะนองนะคะ ฝนฟ้าคะนอง ก็หมายความว่าฝนตกหนักมากนะคะ คำว่า thunderstorm thunderstorm ตรงนี้เนี่ยในภาษาไทยเราหมายถึงพายุฝนฟ้าคะนอง พายุฝนฟ้าคะนอง สภาวะของบรรยากาศนะคะที่เกิดฝนตกหนัก ลมกรรโชกแรง เกิดฟ้าแลบ ฟ้าร้อง แล้วก็ฟ้าผ่า ตรงนี้เนี่ยจะตรงกับภาษาอังกฤษที่ พูดถึงคำว่า thunderstorm นะคะเหล่านี้นะคะที่เราได้พูดคุยกันมา ก็เป็นตัวอย่างของประโยค แล้วก็คำศัพท์นะคะที่เราพูดถึงกันอยู่บ่อยๆ เมื่อเราต้องการบรรยายสภาพอากาศที่เราพบได้บ่อยๆ ในประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอากาศร้อนนะคะ หรือวันที่มีเมฆก่อนที่ฝนจะตกนะคะ หรือวันที่มีฝนตกจนถึงฝนตกฟ้าคะนองนะคะถ้าเราได้เรียนรู้คำศัพท์แล้วก็เข้าใจความหมายนะคะ เราก็จะสามารถใช้กับชาวต่างชาติได้อย่างถูกต้องนะคะ สำหรับวันนี้นะคะดูเวลาแล้วรายการของเราก็จะต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ในครั้งหน้าเนี่ยเราจะมานำเสนอรายการ Have Fun with Thai สนุกสนานกับภาษาไทยที่ได้นำสาระความรู้เกี่ยวกับภาษาไทย แล้วก็ภาษาอังกฤษมาให้ทุกท่านนะคะ ได้รับฟังกันอีกนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ ดิฉันคงต้องขอกล่าวคำว่า Bye bye everyone see you next time สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ